กลิ่นก็
หลับแล้วนะทุกคนดีจริงดีจริง ไม่เตรียมไม่อะไรเลย
โหดีจริงว่ะ เฮ้ยดีจริงอะครับ
ปิดฝายังไม่หมด
โอ้ยผมแบบไม่รู้ตัวเลย
ผมกลัว
เฮ้ย
เห็นท่ามาแบบ ท่าพี่เขาแบบ
ไม่รู้ตัวเลยอะ สุดพูดถึงความปลอบประโลมผิวนะครับมันปลอบประโลมมันความหมายความว่าปลอบประโลมเนี่ยมันคือยังไงอะ
ก็ช่วงนี้นะครับเราเศรษฐกิจก็มันอยู่ในช่วงนี้ครับโทนเนอร์ก็จะเข้ามาแบบว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกวันนี้มันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะผ่านไปครับ สำหรับคนที่กำลังท้อแท้นะครับตัวเทเยอร์เนี่ยเขาสามารถ ปลอบให้คุณแบบมีไฟฮึดอะไรเงี้ยเป็น life coach
ไม่ได้อะไรเลย ผมว่า ครับไม่ได้อะไรเลยจริงๆ
โอเคเรามาเข้าที่สาย
แพ้แล้วเราจะมีด่านต่อไปให้ทำค่ะ
ใช่ อ่า
เราคือ มันนี้ไม่มีเวลาแล้วใช่ไหม
ไม่มีเวลาค่ะแข่งกันว่าใครสู้กันเองค่ะ
ไม่มีเวลาสู้สู้กันยันมืดเลยอ่ะ
นี่ตายกันไปข้างหนึ่งเลย
<laughs> ใช่ถ้าคิดว่าจะอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งเราก็จะไลฟ์ไปเลยชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้เลย <laughs> พร้อมไหมคะให้น้องจัดท่าก่อนค่ะจัดท่าจัดทางตัวเองลูกถนัดไหมคะ
พร้อมไหมคะถ้าเตรียม ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าพร้อมไหมลองก่อนไหมลองก่อนไหมลองยืดยืดก่อนไหมอ่า
นี่ฮะ
เอาเราหัวโขกกันนะคะ <laughs> พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมทีมงานจะได้เอาแอปเปิลไปใส่
โอ้ มาครับ
พร้อม
โอ้โอ้
โอ้โห
สี่
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
มา
พร้อมค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
มาดิครับ
อ่า มาเอาละจังจ๊ะ
เริ่มขึ้นท่าแพ็คเลยค่ะ
ยืดยืดก่อนไหมคะยืดน่าจะง่ายกว่าโอเค ใครทำร่วงหรือหล่นนะ
เฮ้ยเอาหน้าขึ้นด้วยดิ
อ่า
ไม่งั้นมัน
ช่วยช่วยกันค่ะช่วยช่วยกันค่ะพร้อมไหมคะไหว
จะตก
จะปล่อยแล้วนะคะ
ไหมคะ
หนึ่งสอง
ถนัดไหมเอายังเอาแล้วนะอ้าวไปนะ เริ่มได้สู้ๆแฟนคลับค่ะ
เชียร์ค่ะพิมพ์มาค่ะส่งกำลังใจเข้ามาค่ะ
ส่งกำลังใจเข้ามาค่ะ ทีมใครดีคะ ทีมพ่อวีหรือเปล่า หรือยังไงส่งกำลังใจเข้ามา
พอเริ่มแขนสั่นแล้วนะครับ
<laughs> พ่อวีสู้ๆค่ะ อ่า สู้เขานะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาบอกพี่วอขิงเก่งมากนะคะ
<laughs> โชว์มือเดียวไหมคะโอ้โหดไปโหดไป <laughs> อ่าพี่วอมีขากระดิกอ่าอ่าอ่า อ่า
อือหือ
นี่เองก็รู้ว่าข้าแพ้ไม่เป็น
ไม่ส่งเสียงทักทายแฟนคลับหน่อยเหรอคะยังไงดีคะ <laughs> แฟนคลับอยากได้ยินเสียงอะค่ะ
เอา เอาให้มันตายไปข้างหนึ่ง
เอาให้มันตายไปข้างหนึ่งเลย
อ่า
มันจะตกไหม
สบตากันหน่อยค่ะทำไมดูเก่งๆนะคะ <laughs> อ่า
ไอ้ตัวสั่นนะไหม
หนาว
ยินสู้เขาลูกพี่วอสู้สู้
เอ้ยใครเมื่อกี้ผมเห็นถอย
อ้าวใคร ใคร ใคร ใครเป็นคนทำ
เฮ้ย เรามารอดูภาพช้า เดี๋ยวผมดูภาพช้า
ภาพช้าใครเป็นคนทำ
อ่ะระหว่างที่ดูภาพผมวิดพื้นต่อเลย
โอ้โห
เรียกว่าพี่ทีมงานต้องมาตัดสินใจรอดูภาพช้าเลยครับ
น้องหยินใช่ไหม เดี๋ยวรอดูภาพช้าเลยครับ รอดูภาพช้าเอาแล้วเอาแล้ว
เราดูภาพช้าค่ะ
อ่า
ดูได้เหรอ
ดูได้ดูได้เพราะว่าอันนี้เราจะ
ดูคุณจะถอยไปนิดนึงเว้ย
อ่า
เห็นไหม
ปึ๊บนั่นไง
คุณถอยออกไปนิดนึงไง
นั่นไง
และเราก็ได้ผู้แพ้
มันเลยตก
เย
แล้ว
้
แอปเปิลคุณมันไม่ดี
อ๋อโอเค
แอปเปิลมันไม่ดีค่ะ
แอปเปิลมันไม่ดีงั้นเราเก็บค่ะ
ค่ะ
ถ้าแอปเปิลมันไม่ดีเราเปลี่ยนเป็น
ไม่เป็นไรเราก็จะได้กินขนม
ขนมดีกว่าค่ะ ถ้าแอปเปิลมันไม่ดีเราก็เปลี่ยนเป็นขนมสิคะ ขนมเรามันต้องยังไงคะ ทีมงาน
แอปเปิลมันไม่ดีเนาะ
เปลี่ยนเป็นขนมดีกว่า
เปลี่ยนเป็นขนม
ใช่
ทุกคนพร้อมยังครับ
ถูกต้อง
งั้นผมขอฟิตรอ
นี่เมื่อกี้คนแพ้
คนแพ้
ให้กินขนมคนแพ้ได้กินขนมคนชนะนอนลง
ชา
เอา
ค่ะ
อ้าว
งงเป็นงงเลยเป็นงง
อ้าว เป็นงงสิฮะ
เป็นงงค่ะ
ผมจะสู้ไปเพื่ออะไรครับ
คนชนะนอนลงค่ะคนแพ้เขาเหนื่อยแล้วเขาจะได้กินขนม
เพราะฉะนั้น อ่านอนลงค่ะ
เหมือน เหมือนคราวที่แล้วไง
จริงปะเนี่ย
นอนลง จริงค่ะจริงค่ะนอนลงเลยค่ะ ได้ข่าวว่าง่วงเออ
เหมือนคราวที่แล้วไงที่ว่าชนะไปทำไม
ชนะไปทำไม
ชนะไปทำไม
นี่ได้ข่าวว่าง่วงได้ข่าวว่าง่วง นอนเหมือนรู้อะว่าจะให้ทำอะไร
แล้ว
ต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ
รู้ รู้อยู่แล้วอ่าโอเค ต้องกินให้หมดนะภายใน1 นาทีแหละ
ให้ผมกินเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่วอเขาจะเป็นคนป้อน
ใช่อาจจะให้น้องวอ น้องวอคาบขึ้นมาแล้วป้อนพี่หยินนะคะ
ผมต้องกินหมดจานนี่เลยเหรอ
ต้องกินหมดจานภายใน1 นาทีนี่แหละค่ะเออ
ช็อกอยู่นะ
คุณเอาออกสักครึ่งหนึ่งอ่ะผมว่าก็ยังกินไม่หมด
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะอ่ะ 10 ชิ้น10
10
อ่
ชิ้น
ชิ้น
สิบ
า
ค่ะ 10 ที10 ที
ชิ้นสิบชิ้นอ่ะให้กินสิบชิ้นสิบ
แบบชิ้นมี
นอนลงค่ะ
ชิ้น
เหตุผล
สิบชิ้น อ่ะ
คุณ
เริ่ม
นอนลงไป
ต้องทำเลย
จากอะไรก่อน
ค่ะนอนลงไปสบายสบายค่ะ
พร้อมไหมคะ
ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แบบสบายสบายนอนบ้างนั่งบ้างนะคะ
สบายเหรอฮะ สบายใช่ไหมฮะ
สบายสบายค่ะนั่งบ้างนอนบ้างเอาย่างเอาย่าง
พร้อมไหมคะ
ครับผม
5 4 3 2เริ่มค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
งง
ให้เวลาเขาเคลียร์เลยค่ะ สองแล้วค่ะ
อ่าไปค่ะ อืบโอ้โห
สามค่ะ
อืบก็ไปค่ะอ๋อ
สี่ค่ะ
คือป้อนเร็วเคี้ยวไม่ทันเลย
อ่าใจเย็นค่ะเขาเคี้ยวไม่ทันค่ะ
ห้าค่ะ
อื้อหือ
ไปค่ะเอาเคี้ยวค่ะเคี้ยวเลยค่ะ คนป้อนคนป้อนสู้ๆค่ะ
อืม
เอ้ยแน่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 อย่าใช้มือค่ะ อ่า
หกค่ะ
โอ้
สู้ค่ะพี่บอสู้ค่ะ
พี่บอลสู้ค่ะ
ไม่อยากงับลึกเลยวะ
โอ้
ขอโทษค่ะ
อ่า
เจ็ดค่ะ
อะไรนะคะมีอีกสองกล่องอ๋อ
8ค่ะ
อืม
แปดเองเหรอครับ
สู้ค่ะโอ้อิ่มแล้วเนาะใช่
9 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ 10ค่ะเย้
เย้ อิ่มไหมคะ
อือหือ
อิ่มไหมคะ
โอ้น้ำหน่อยค่ะน้ำให้น้องหน่อยค่ะน่าจะ
อิ่มไหมคะอิ่มไหมคะ
ฝืดเคืองนิดนึงค่ะ โอ้ ต่อไปแหมนั่งซะนาน
พัก พักนานเลยค่ะพักนานไปแล้ว
นะพักนานแหมทำคุยเรื่อยเลย
มีต่ออีกเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อมีต่ออีกสิคะมีต่ออีก
มีต่อสิคะท่าสุดท้ายของเราค่ะ ท่าสุดท้ายแล้ว
อิ่มหรือยังคะอิ่มแล้วใช่ไหมคะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอคะ
พอสมควรนะ
เดี๋ยวเชิญน้องนอนสบายๆเลยค่ะ
อ้าว
น้องวอนอนค่ะน้องวอนอนกินแล้วก็ต้องออกกำลัง
จริงไหมเนี่ย นอนแล้วครับ
กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะคะพี่หยิน
กายค่ะพี่อินค่ะ ใช่ค่ะ
สลับกันบ้างได้ไหมฮะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
อ่ะผมต้องทำอะไร
เดี๋ยว
ท่านี้นะคะ
ใช่แล้วท่าไหนดีคะ
จะเปิด left ให้ดู
ใช่ค่ะ
อ๋อสควอตใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ สควอตนะคะ
สุดยอดค่ะ
แล้วก็ไต่ลงไปค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ นะคะ
แล้วก็กัดได้สามที
กัดสามทีอ่ะแล้วแต่
ใช่ค่ะกัด <laughs> กัดเลยค่ะลงไปกัดเขาได้เลยค่ะ
กัดอะไร ค่ะ
สควอตอยู่ตดออกมาปูด
ท่านี้นะคะ
ปูด กลางไลฟ์
ท่านี้ค่ะเดี๋ยวน้องหยินจะต้องเก็บ Post-it นะคะ
อ่า
ที่อยู่บนหน้าวอลให้หมด
ใช่ ลงไปหนึ่งทีก็เก็บหนึ่งแผ่นอย่างนี้เลยนะคะเอาคืนไงรอบที่แล้วเราโดนไปแล้วใช่ไหม อยากแปะคืนไหมอยากแปะคืนไหม
แต่เสร็จก็สามารถใช้โทนเนอร์ในการทำความสะอาดได้นะครับผม
เอาแล้ว
อืม
ขาย
มั่วไป
มาดี
เก่ง
หมดมั่วไปหมด
จริง
เมื่อกี้เหนื่อยเหรอคะ
ๆเหนื่อย
ติดไม่อยู่เลยค่ะ
หน้ามันเหรอคะหน้ามัน
หน้ามันเหรอคะต้องไป
ต้องใช้นะคะ
แปะไม่ติด
ล้างมูโซมก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า แปะกันอย่างให้ทั่วถึง
แปะเป็นทองคำเลยนะครับ
<laughs> เรานอนอยู่ไม่หลับนะคะ
ติดไม่อยู่จริงๆด้วยอ่ะหน้ามันนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้น้องวอกระเถิบลงข้างนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
<laughs> เบาค่ะเบาค่ะ
เบาค่ะเบาค่ะ
อืม อืมเอา
เบาค่ะ
เบานะคะ อ่ะ ถ้าแปะเยอะขนาดนี้น่าจะต้องสควอตสักหลายรอบนะคะ
ไปค่ะ
<laughs> ซ้อมไหมคะซ้อม
เดี๋ยวนะ ผมสควอตใช่ไหมแล้วก็ลงไป
ใช่แล้วก็ไต่ลงไป
เอาออกได้อันเดียวอ่ะ
ก็วิดสามทีก็เอาออกทีละ
เอาออกทีละกี่อันก็ได้ค่ะ
ทีละ แต่ว่าวิดสามทีลงไปสามที
เอาที่ไหว
อ่า
ผมรับรู้ ถึงการปวดตดเลยนะตอนนี้ ปูด
<laughs> ลองไหมลองซ้อมก่อนไหมหรือยังไงดีเอาท่าให้น้องดูอีกรอบไหมคะทีมงานคะอ่า
นอนให้ วอต้องนอนหนีต้องขากว้าง
ขาค่อมค่ะขาค่อมค่ะ
ค่อมค่อมค่ะ
แล้วก็ไต่ค่อมนะคะเอาท่าให้น้องดูนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า ฝนตกไหมคะเอาไม่ใช่
หายแล้วฮะซึมกลับไปแล้ว
เอา โอเค นะสาธิตนะประมาณนี้โอเคไหม
เงี้ยแหละครับปึ๊บ
ใช่ ปึ๊บแล้วไหนลงซิลง
แล้วก็ก้มไต่ลงไปค่ะ
เมื่อกี้ถือว่าผมทำไปแล้วนาทีหนึ่ง
อ่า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 
โอเค พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกะกะเกะกะ
ถ้า
เอาละครับ
อยากจะช่วยน้องจะกระโดดห่วงขึ้นมาก็ได้นะโอเคไหมพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะโอเค ไป
ไปครับ
ไปครับ
ใช่ไหมผมก็ไต่ไปใช่ปะ
นี่ ใช่ค่ะไปค่ะปึ๊บปึ๊บค่ะค่ะวิทหนึ่งปึ๊บ
ไป
สอง วิทปึ๊บสามอีกทีหนึ่งสามปึ๊บ ปึ๊บขึ้นสควอตค่ะปึ๊บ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 
โอ้พอมีลำโพงแล้วก็ยากเหมือนกันนะฮะ
ไปค่ะ สู้ค่ะ เอ๊ะทำไมท่าไต่ลงไปมันแปลกๆ เราไม่เน้นถูกหลักนะคะเราเน้นเอาฮาอย่างเดียวเลย
อืม
ถ้าใครอยากดูการออกกำลังกายจริงจังแนะนำให้ไปเปิด YouTube นะคะ เดี๋ยวกี่ทีแล้วขึ้นไปสควอตด้วยค่ะ อย่าขี้โกงค่ะ
เออ
สควอตค่ะอึ๊บอึ๊บปุ๊บไปค่ะ
ไปครับ
ไปไป หนึ่งลงได้3ทีนะ ไปไป กี่ทีแล้วขึ้นมาสควอตนะ
โอ้ เออ
นี่ไปค่ะ
ไต่ใช่ไหมครับ
อันนี้ติดกี่แผ่นกันเนี่ย
ค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
เอาให้หมดค่ะ
เอาออกให้หมดค่ะเอาให้หมดค่ะ
อะไรของเขาเนี่ย
อะไรคะ
เป็นการออกกำลังกายที่ทุลักทุเลมาก
ตอนรักเพลนะคะโอ้
เย้
ปรบมือค่ะ
เลย
สุดยอดเลยเอาดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำพักพักพักค่ะพักโอ้ พักเหนื่อยพักเหนื่อย
ดูนี้ดูนี้ ดูนี้กัดไม่ขึ้น
พักเหนื่อยค่ะพักเหนื่อยก่อน นะ
กระจี้
ก็เหนื่อยอยู่แล้วฮะ
เหนื่อยไหมคะ
ก็
เหนื่อยไหมคะนั่งหายใจหายคอค่ะ
แค่3 ทีเอง
ใช่โถสบายอยู่แล้วระดับนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้พักเหนื่อยเดี๋ยวเรา
พูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายวันนี้หน่อยค่ะ
ก็
เหนื่อย
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
<laughs> พอค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหนื่อย
ไม่แต่ประโยชน์ของการออกกำลังกายก็มีเยอะแยะฮะเนาะ สามารถ
ครับ
อ่า
แบบว่าเพิ่มความแข็งแรงให้สภาพร่างกายของเราได้ แล้วก็
ช่วยในเรื่อง การสูบฉีด
เออ
เลือดแล้วก็หัวใจแข็งแรงครับ
เพิ่ม performance ให้แบบว่าร่างกายตัวเองดูดีอะไรเงี้ย มันดี สุขภาพแข็งแรงฮะ เหนื่อย